ケリをつけるぞ、ルフィ。
一丁やるか、トリコ。
หลังจากการจากกันในครั้งที่แล้วนะครับผมในแบบว่าภาคที่แล้วเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมโทริโกะและวันพีซเนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับมา collab กันอีกครั้งหนึ่งประเด็นคือตัวละครยังจำกันได้นะครับผมราวกับว่าตอนมันต่อกันยังไงอย่างนั้นที่สำคัญเลยนะครับผมนี่จะเป็นการพบกันหลังจากที่แบบผ่านไป2ปีนะครับเห็นได้ว่าพวกลูฟี่เนี่ยแปลว่าเป็นร่าง2ปีเจ้าบ้านยังคงเป็นโทริโกะอยู่นะครับผมตัวภาคนี้นั้นจะมีความธีมเนี่ยเป็นแนววันพีซมากขึ้นถึงเรียกว่า 60% เหตุมันเกิดจากที่ว่าพวกโทริโกะนั้นกำลังล่าวัตถุดิบที่ชื่อว่าฮารุซาเมะอยู่นะครับเหมือนเป็นปลาแบบอะไรสักอย่างที่แบบว่าถ้าเกิดเอาไปทำซุปเนี่ยมันจะอร่อยมากๆแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือมีลูฟี่นะครับอยู่ในท้องปลาคือแบบโดนกินเข้าไปและฉากนี้นะครับผมที่ทำให้พวกโทริโกะและก็พวกลูฟี่เนี่ยได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็มีสาเหตุนะครับผมที่ลูฟี่เนี่ยเข้าไปอยู่ในท้องปลาเป็นเพราะว่าเขานั้นกำลังตามหาผลอาหารทะเลเพื่อนำไปใช้เป็นยานะครับผมให้กับชอปเปอร์ที่ตอนนี้นั้นเป็นโรคไข้ทะเลแล้วไอ้ผลอาหารทะเลที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เกาะอาหารจีนนะครับซึ่งเกาะนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีความแบบเป็นจีนจ๋าๆเลยนะครับแม้แต่ monster ยังเป็นกังฟูโดยหน่วยที่ขึ้นเกาะนี้ก็เป็นหน่วยที่ภาคที่แล้วก็ไม่ค่อยมีบทนะครับผมก็คือพวกโซโลซึ่งคนที่พบเบาะแสของไอ้ผลอาหารทะเลเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเนี่ยผมก็คือนิโคโรบินเรียกว่านักโบราณคดีแห่งเรือซันนี่ว่าความจริงแล้วไอ้เกาะนี้นะครับผมมันมีน้ำทะเลบนเกาะด้วยโดยจะมีสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นแบบว่าจุดกึ่งกลางของเกาะนะครับที่มีน้ำทะเลอยู่ที่นี่แหละครับผมที่มีผลอาหารทะเลที่ใช้แก้พิษนะครับผมแก้โรคไข้ทะเลเนี่ยให้กับชอปเปอร์แต่ว่ามันก็ไม่มีวัตถุดิบอะไรที่ได้มาอย่างง่ายดายเนี่ยเพราะว่ามันก็มีสัตว์ประหลาดที่คอยปกป้องอาหารนี้อยู่และก็บอกได้เลยว่าต่อสู้โคตรยากนะครับผมเพราะแต่ละคนเนี่ยก็แบบมีผลปีศาจเนี่ยสู้กับสัตว์ทะเลอะไรแบบเนี้ยลำบากแต่ตะการนี้เนี่ยมันใช้กับพระเอกที่มี2คนไม่ได้นะครับด้วย skill co-op ระดับพระกาฬนะครับลูฟี่แล้วก็โทริโกะก็สามารถจะจัดการมันไปได้แบบว่า easy จากนั้นก็ตาม step นะครับผมโทริโกะก็คือฉลองนะครับผมกินอาหารแต่ประเด็นใหญ่ก็คือชอปเปอร์นะครับยังไม่หายแถมตัวนั้นกลายเป็นสีแดงอีกแบบว่าตัวร้อนเลยสถานการณ์แบบว่าเริ่มแย่นะครับผมแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเรามีเขาเรียกว่ารวมทีมก็คือเหล่าตัวละครตัวประกอบจากภาคที่แล้วนะครับผมที่ภาคนี้นั้นจะได้มีบทมากขึ้นแล้วก็คือพวกซานี่บรูคหรือว่าอูซบแฟรงกี้อะไรพวกนี้และก็ดูเหมือนว่าซันนี่กับซันจีเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่านิสัยเนี่ยดันคล้ายๆกันแต่เรื่องนั้นไม่สำคัญสำคัญก็คือจะต้องช่วยชอปเปอร์ให้ได้สาเหตุที่ชอปเปอร์กินผลอาหารทะเลแล้วยังไม่หายเนี่ยเป็นเพราะว่าเขานั้นยังต้องการวัตถุดิบอีก4ฤดูนะครับแล้วก็ต้องกินพร้อมกันด้วยนามิที่ได้ยินก็งงเลยนะครับจะไปหามาจากไหนล่ะเพราะว่าถ้าเกิดหาช้าไปกว่านี้แล้วก็ชอปเปอร์เนี่ยต้องตายแน่ๆเพราะว่าเวลาชีวิตเนี่ยมีถึงแค่ตอนรุ่งสางเท่านั้นนะครับผมตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นแต่เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเรามีนักทำนายอนาคตอย่างโคโค่ที่ได้บอกว่าก่อนนี้นั้นมีกลไกนะครับผมที่ทำให้เกิดสี่ฤดูได้นั่นก็คือเห็ดสี่ฤดู โดยจะมีพื้นที่ฤดูแตกต่างกันนะครับผมในเห็ดแต่ละชั้นเอาล่ะก็ได้เวลาแสวงหารสชาติที่ยังไม่เคยไม่ใช่ได้เวลาหาวัตถุดิบเพื่อที่จะมาช่วยชอปเปอร์แล้วเข้ามาที่ชั้นแรกนะครับผมก็เป็นชั้นของฤดูร้อนคนที่อยู่เนี่ยก็คือพวกโซโล โรบินแล้วก็โคโค่นะครับซึ่งวัตถุดิบที่ต้องการก็คือเสือสมิงพริกนะครับเสือพริกกันแหละและคนที่ช่วยให้จับได้นะครับผมก็คือก็อดอูซบนะครับเพราะว่าวิ่งหนีนะครับวิ่งหนีจนเสือละลายกันเป็นน้ำพริกอะชั้นต่อมานะครับผมฤดูใบไม้ร่วงคนที่อยู่ก็คือพวกซันนี่และก็ซันจิโดยตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าจะเอาแบบว่าวัตถุดิบที่ชื่อว่ายูนิคอร์น8เขาแต่ความจริงคือดันเป็นหมูป่า8เขาซะงั้นบอกเลยว่าสำหรับซานี่เนี่ยคือไม่สวยงามเลยสุดท้ายนะครับผมชั้นฤดูหนาวคนที่มาก็คือลูฟี่ก็โทริโกะและโคมัตสึโดยวัตถุดิบของชั้นนี้นะครับผมก็คือสาเกเหล้าชูกับมะม่วงการินแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งเลยนะก็คือวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวัตถุดิบจากฤดูใบไม้ผลินะครับแล้วแบบแล้วของหน้าหนาวล่ะ หรือผมสับสนเอาเป็นว่านะครับก็ได้เวลาที่จะชิงมันนะครับซึ่งคนที่เฝ้ามันไว้เนี่ยก็คืออุรังอุตังแบบว่าหมัดเมาบอกได้เลยว่าแข็งแกร่งไม่เบานะครับผมก็เกือบแย่แต่โชคดีที่มีจตุรเทพคนที่4นะครับผมซีบราเนี่ยเขาเรียกว่าส่งเสียงมาช่วยอย่างน้อยก็เรียกได้ว่ามีบทกันบ้างกับตัวละครตัวนี้จากนั้นนะครับผมก็ปิดจ็อบด้วยหมัดเกียร์3ฮาคิแล้วก็หมัดตะปู15ดอกรวดจัดการไปได้แบบว่า very easy แต่ว่ามันก็เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเพราะไอ้มะม่วงกาดินเนี่ยมันไม่บานเพราะว่าไม่มีแสงนะครับผมจากดวงอาทิตย์บอกเลยว่างานยากแล้วเพราะว่าจะรอให้ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยชอปเปอร์ได้ตายแน่นอนแต่สุดท้ายนะครับผมตัวละคร MVP ของภาคนี้ก็ปรากฏตัวก็คือไอ้ปลาฮารุซาเมะนั่นแหละเพราะมันสามารถเปล่งแสงในตัวได้นะครับก็เลยช่วยให้ดอกไม้มะม่วงกาดินเนี่ยบานสุดท้ายนะครับผมก็เอาวัตถุดิบที่หามาได้ทั้งหมดเนี่ยเอามายำรวมกันนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปให้ชอปเปอร์กินแล้วสุดท้ายก็หายจากโรคได้สำเร็จนะครับผมบอกเลยว่ากว่าที่จะหายได้เนี่ยเล่นไป2ตอนเลยนะเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นนะครับก็ได้เวลาจากกันนะครับอาจจะเศร้านิดนึงแต่ว่าอีกไม่นานเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยต้องได้เจอกันอีกแน่นอนแต่ที่หาก็คือซานี่นะครับผมนึกว่าเศร้าเพราะว่าบอกลาพวกลูฟี่แต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบอกลาเรือนะเพราะว่าเรือดันมีชื่อเดียวกับตัวเอง
โอ้ โอ้久留米細胞、โอ้ โอ้聞き分けない。